สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ Wi-Fi ของกล้อง Olympus นะครับว่ามันใช้อะไรได้บ้าง ในคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำนะครับวิธีการดึงภาพมาจากกล้องโดยใช้ Wi-Fi แล้วก็การสั่งถ่ายภาพโดยใช้ Wi-Fi ครับ เมื่อเราเปิดกล้องมานะครับ ให้เราสังเกตที่เมนูด้านบนนะครับ ซ้ายมือของเราจะมีคำว่า Wi-Fi นะครับสำหรับเครื่องไหนที่ยังไม่มีเมนู Wi-Fi อย่างนี้นะครับ เราจะไปตั้งค่าด้วยกันนะครับ ในการตั้งค่าเราก็ กดที่เมนูตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ สังเกตนะครับที่ ประแจนะครับ ให้เลื่อนมาที่ประแจ จากนั้นก็ กดปุ่มทางด้านขวามือเลื่อนมานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่Wi-Fi setting ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดตรงนี้มาด้านขวามือนะครับ จะเห็นว่าสถานะมันเป็นยังไงครับ ปิดอยู่ แล้วก็กดตรงนี้มาทางขวามือเหมือนเดิมครับ จากนั้นเราก็ลองเลื่อนดูว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะครับ เลื่อนไปอีกครั้งหนึ่งครบรอบมันจะเป็น off นะครับ ผมจะเลื่อนลงอีกครั้งหนึ่งผมก็จะเลือกเป็น private นะครับ ในคลิปนี้จะใช้ตัวเลือกตัวนี้นะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็กดโอเคนะครับ สถานะก็จะเป็น private นะครับ ถ้าเราเลื่อนลงนะครับ ก็จะเป็นการเซตเรื่องของ password นะครับ แล้วก็แตะมาทางขวามือตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมา ถ้าเราจะเปลี่ยน password เราก็ไปกดที่ตัว บันทึกวิดีโอนะครับ เพื่อจะเปลี่ยน password ใหม่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เราเองเลยอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ ผมจะไปโหมดการถ่ายภาพโดยกดชัตเตอร์ ครึ่งหนึ่งนะครับ มันจะมาที่โหมดการถ่ายภาพ สังเกตเห็นไหมครับ Wi-Fi มันก็จะขึ้นแล้ว ในการเปิดใช้ Wi-Fi นะครับ เราก็แค่มาแตะที่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับคำถามนี้นะครับ ถ้าเราใช้งานครั้งแรกนะครับ มันก็จะถาม แต่ถ้าเราได้เชื่อมต่อกับ iPhone แล้วก็มีการใช้งานโอนถ่ายรูปภาพกันคำถามนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ โอเค เราก็จะกดปุ่มโอเคไปนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็กดโอเค รอจนกว่าขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ในการออกจากหน้านี้นะครับ เราออกด้วยกัน 3 วิธีนะครับ ก็คือกดที่เมนูนะครับ หรือเรากดที่หน้าจอที่มีคำว่า End ตรงนี้นะครับ หรือเรา ใช้ตัว iPhone เราปิดมันนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปดูที่ตัว iPhone นะครับ ว่าตัว iPhone เราต้องทำยังไงบ้าง เราจะติดตั้งแอปชื่อ OI Share ตรงนี้นะครับ โดยเข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วก็ไปที่รูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า Olympus นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นมา ผมดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้วมันก็เลยเป็นตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เป็นแบบนี้เราก็แตะเข้าไปแล้วก็จะดาวน์โหลดมานะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปที่แอปกันนะครับ มันก็จะถามอย่างนี้แล้วก็ตอบอนุญาตไปนะครับ จากนั้นเราลองเลื่อนนะครับไปดูนะครับ มันก็จะมี คำอธิบายวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็บางคนก็มีความ make sense นะครับ ดูภาพแล้วก็เข้าใจนะครับ เราจะปิด หน้าคำอธิบายตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็แตะที่ close ไปนะครับ ก็เข้าสู่หน้าตัวแอปของเขาแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำ2เมนูนี้นะครับ ก็คือ Remote Control แล้วก็การดึงภาพมาไว้ที่ตัว iPhone นะครับ ก่อนที่เราจะไปเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างตัว iPhone กับตัวกล้องนะครับ ผมอยากให้เราไปที่เมนูนี้ก่อนนะครับ เป็นรูปเฟือง แตะที่รูปเฟือง แล้วไปที่ Resize ตัวนี้นะครับ ขนาดของภาพ เราแตะที่ No Resize นะครับ ถ้าเราต้องการภาพที่มีคุณภาพสูงนะครับ กล้องเราถ่ายภาพมายังไงนะครับ ขนาดสูงกว่าที่มันกำหนดนะครับ เราก็จะได้ภาพขนาดนั้นมานะครับ ยกเว้นไฟล์ RAW นะครับ จะไม่ได้ ได้แต่ไฟล์ JPEG นะครับ ผมก็แตะที่ No Resize เห็นไหมครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ แล้วก็กลับมาที่ Setting นะครับ แล้วก็ตอบ Done นะครับ โอเค เราจะทำการเชื่อมต่อ iPhone กับกล้องกันผ่าน Wi-Fi ผมจะไม่แนะนำให้เรามาแตะที่ข้างล่างตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า Easy Setup นะครับ เพราะว่ามันจะไปยุ่งกับระบบนะครับ เรากดปุ่ม Home มาเลยนะครับ แล้วไปที่ Setting นะครับ ก็ต้องดูว่าเครื่องเราเอา Setting ไว้ตรงไหนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็แตะที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เครื่องก็จะค้นหา Wi-Fi ที่เป็นชื่อนี้นะครับ หาชื่อให้ตรงกันนะครับ พอได้ชื่อที่ตรงกันแล้วก็แตะ เสร็จแล้วก็รอสักพักหนึ่งมันก็จะมี alert ขึ้นมานะครับ ให้เราใส่รหัส ก็ใส่รหัสตามนี้นะครับ พอใส่รหัสเสร็จเราก็แตะคำว่า join นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วรอจนกว่าเป็นเครื่องหมายถูกอย่างนี้ แล้วก็แตะปุ่ม Home นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จนะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้อาจจะไม่ขึ้นเหมือนกับเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั่วไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นผมก็เข้าไปที่แอปนะครับ ให้เราสังเกตที่ข้างล่างนะครับ มันทำงานอยู่นะครับ ถ้าเราอยากปิด Wi-Fi ก็ปิดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ปิดการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็แตะที่ตรงนี้แล้วก็สไลด์นะครับ ผมยังไม่ปิดตอนนี้นะครับ ลองไปลองทำดูนะครับ ผมแตะคำว่า on ก่อน ผมจะพา ดึงภาพนะครับมาจากกล้องก่อนนะครับ ผมก็แตะที่เมนู Import Photo นะครับ แล้วก็แตะคำว่า Select ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกภาพที่เราต้องการนะครับ หรือเลือกทั้งหมดก็ Select All ผมก็จะเลือกสัก 2 ภาพดูนะครับ จากนั้นผมก็แตะคำว่า Import นะครับ ก็จะมีเมนูนี้ขึ้นมาครั้งแรกนะครั้งต่อไปอาจจะไม่ขึ้นนะครับ ก็กดโอเคไป จากนั้นก็จะมีเมนูขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็จะเลือก close นะครับ ถ้าผมอยากเลือกภาพอื่นต่อ ถ้าผมเลือก turn off นะครับ ตัวเครื่องนะครับมันก็จะปิดไปนะครับ พอเลือก off เสร็จนะครับ ตัวเครื่องจะปิดไปเสร็จ แต่ตัวนี้ยังค้างไว้อยู่ เราต้องกลับมาปิด turn off ตรงนี้ของกล้องด้วยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเราก็กลับมาที่ตัวแอป กันก่อนนะครับ เราจะทำการนะครับ ทำให้มันถ่ายภาพด้วยคำสั่งบนตัว iPhone ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเมนูครับ Remote Control ตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้งานครั้งแรกมันจะมีตัวเลือกแบบนี้นะครับ ลองเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ โอเค มันก็จะมีตัวเลือกให้เราอยู่ 2 ตัวเลือกก็คือใช้ Live View กับใช้ Remote Shutter นะครับ ผมจะกดที่ Remote Shutter ให้ดูก่อนนะครับ พอเลือกตรงนี้ขึ้นมา มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ช่อง ที่เป็นรูป Wi-Fi มันก็จะเปลี่ยนเป็นช่องมองภาพขึ้นอยู่กับเครื่องนะครับ ถ้าเราจะกลับก็แตะที่เมนู Home นะครับ ลองไปดูกันครับว่ามันทำงานยังไง
เมื่อเราเลือก Remote Shutter นะครับ มันก็จะมี 2 เมนูเข้ามาให้เราได้เลือกนะครับ คือไม่ล็อกกับล็อกนะครับ ถ้าไม่ล็อกนะครับ ก็คืออยู่ในรูปลักษณะอย่างนี้นะครับ เราลองกด ชัตเตอร์ตรงนี้นะครับ มันก็จะถ่ายนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายได้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราอยากดูภาพนะครับ เราก็มากดที่ ตัวช่องตัวดูภาพเมนูดูภาพตรงนี้นะครับ ที่ตัว iPhone เราก็จะเป็น Camera is Busy นะครับ แค่นั้นเอง เราก็เลื่อนดูภาพที่เราถ่ายได้โอเคนะครับ จากนั้นถ้าเราอยากถ่ายภาพต่อ เราก็กดที่ชัตเตอร์ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็มาที่โหมดถ่ายภาพปกติได้เลยโอเคนะครับ ถ้าเราล็อกล่ะครับ ลองเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ถ่ายภาพนะครับ มันจะให้เรากดชัตเตอร์อีกก็ต่อเมื่อเราสไลด์ขึ้นไปนะครับ อาจจะทำมาเพื่อป้องกันการเผลอไปกดชัตเตอร์บ่อยครั้งเท่านั้นเอง ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราว่าเราต้องการใช้แบบไหนนะครับ โอเคนะครับ เรากลับไปดูอีกโหมดหนึ่งนะครับ
ถ้าเราอยากเปลี่ยนโหมดนะครับ เราแตะที่ตรงนี้นะครับที่ Home นะครับ จากนั้นนะครับตัว Live View เราก็จะแสดงเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็มาที่ตัว iPhone ของเราแตะที่รูปเฟืองนะครับ เลือกที่เมนู Remote Control นะครับ แล้วก็สลับจาก ตัว Remote Shutter กลายเป็น Live View แทนนะครับ แล้วก็แตะที่ Live View เห็นไหมครับ มันขึ้นเป็น Live View แล้วก็แตะ Setting แล้วเราก็ตอบ Done แค่นั้นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือก Remote Control อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น Live View เอามุมมอง Live View จากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ แต่ Live View ที่อยู่ตัวกล้องก็จะแสดงเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ถ้าเราอยากกลับ ไปเมนูเดิมก็แตะที่ Home ไปสลับโหมดได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ลองไปดูว่ามันควบคุมอะไรได้บ้างนะครับ
ถ้าเราเลือกโหมด Live View นะครับ Live View ที่อยู่ตรงนี้ก็จะมาอยู่ที่อะไรครับ ตัว iPhone แล้วก็ตั้งค่าต่างๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะปรับโหมดต่างๆนะครับ ปรับตัว Speed Shutter ค่า F ค่า ISO ค่า White Balance นะครับ ค่าการตั้งเวลานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับความเร็วชัตเตอร์นะครับ เวลาเราจะถ่ายแล้วก็แตะที่รูปกล้องตัวนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ ย้อนกลับมาการดูการถ่ายภาพต่อนะครับ เราก็มาตั้งค่าของเราต่อ ถ้าอยากดูภาพทั้งหมดที่เราถ่ายมาก็แตะที่ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ เราอยากได้ภาพไหนก็เลือก select ตรงนี้นะครับ ก็เลือกภาพ import เข้ามายัง iPhone ได้เลย โอเคนะครับ โอเค ผม กด cancel ไปแล้วก็แล้วกันนะครับ เพราะได้สาธิตไปแล้ว โอเคนะครับ ลองไปฝึกใช้งานดูนะครับ อาจทำให้เรา ใช้งานมันดีขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราไม่ต้องซื้ออะไรครับตัว รีโมทเราสั่งที่ตรงนี้ได้เลยทำให้เวลาถ่ายภาพช้าๆมัน ไม่ทำให้ภาพมันสั่นไหว โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ